ฟังเสียงแล้วทายให้ถูกว่าคือมีมอะไร
มีไม่ทายอย่างเยอะเลย
คลิปนี้ใครจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้มีม
ไปรับชมกันเลย มาเลยมาเลือกระดับก่อนเลยขั้นแรก
ทำไมคนไปอ้อยคนไปยากเยอะจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเปียโนแล้วกันโอ้ไม่รู้ถูกไหม
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยเจ้ากบอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
นี่ไงแต่ฉันเลือกถูกอยู่ Keyboard Cat โอ้แต่เลือกช้าสดนะฉลามคนสามเลยอ่ะ
โอ้ยฉลามเลือกไวสุดๆเลยอ่ะ
อันไหนอ่ะสองเหรอเอาพี่อีกโอ้
อ้าวฉันตอบผิด
มันคืออันลิงเออ
โอ้เสียง
เออมันคือลิงฉลามโอ้โหเสียง
ไปคากันไปคากัน อันไหนไอ้ไหนวะสี่เหรอโอเค
โอ้ย
เฮ้ยไหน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 
ได้แล้วได้แล้ว
อันแรกเอ้ยอ๋อไม่ใช่
โอ้ยโอ้
เฮ้ย
ย
อันนี้โหวตอันที่ชื่นชอบอ่ะ
เอาโหวตอันแรกเลยโหวตอันแรกเลย
อ้าวก็นึกว่าตอบถูกปะโถ
โอ้แล้วดูสูสีนะ
อ้าว
อ้าว
อันสองชนะเฉย
ไปอันแรกเลยนี่แหละมีนี้
โอ้ยตอบอย่างไวแย่
โนกอดมาถึงก็รู้เลยนะฮะอันนี้ก็เจอบ่อย
อุ้ยแต่เขาตอบไวมากเลยอ่ะคนแรกอ่ะ
คนแรกตอบไวสุดๆเลยอ่ะ 0.90 กว่าเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี
เฮ้ย้ มีมไหนมีมไหนเนี่ย
ไม่รู้กันเหรอไม่รู้กันเหรอ
โอ้โหตอบอย่างช้าฉัน
You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy.
ฮะ โอเค นี่เดา
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะมีมเนี่ย
ใช
เออไม่เคย่เห็นเลยไม่เคยผ่านตา
คือมีระดับย่างไง
มีมน่ารักเกิน
Stinky poo.
เหมือนฉลามในหุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวมองอัดดีกว่า
งั้นฉันเลือกหุ่นของฉันละกันนะ
โหวตอันสามแล้วกันนะชอบ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มีท่าเต้นด้วยเป็นไง
Tung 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 tung.
เฮ้ย โอ้โห อันนี้
เฮ้ยโอ้โห เกือบตอบอย่างช้า
เฮ้ยแล้วฉันตอบเร็วสุดปะเนี่ยโอ้ยังไม่เร็วอ่ะคนสามเองโอ้โห
Chicken jockey.
เฮ้ยโอเค
ฉันฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไร
โอ้โห
อ้า
ฉลามพี่คนเดียวเหรอเนี่ยอ่อนเนยอ่อน
ว
ไหนอ่ะ
อ้าวจะตอบผิดอ่ะ
จะตอบถูก
ตอบถูก
ฟังจากเสียงแล้วดูจากหน้าตาอันนี้เดาได้อยู่
เฮ้ยฉันใกล้แล้วอ่ะ
แกจะโดนแล้ว เงยอัน
โอ้โห
โอ้ย
นี้
อันนี้มาชนะวันแล้ว
ฉันเลือกมีมสองเลย
แจ๋วเลยฉันชอบอันนี้
ฉันแจ๋วสุดแล้ว
อันสามก็ชอบนะแต่สองชอบมากกว่า นี่มันไงล่ะเต้นอ๋ออ๋ออ้าวอ้าว เฮ้ยโอเค
โอ้ ยชิวกายชิวกาย
โอ้ยชิวไก่
อันไหนอะอ๋อผิดโอ้โห
โอ้ย
ฉันเบิร์ชุดเราล้วนๆเนี่ย
ฉันก็เดาล้วนๆเลยอ่ะแล้วตอบถูกเฉยเลย
เออ
โอ้ยขนาดดาวเนี่ยมีแค่พี่คนเดียวปะโถเอ้ย
Wow.
นี่ไงรีบเลือกเฮ้ยชักคนแรกว่ะ
โอ้ยจะกบเร็วสุด
โอ้ยจะกบต่อไปวายอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ฟอร์ไนท์
โอ้โห
โอ้ย
ออร่าฟาร์มิ่ง โอ้โห
ฉันเลือกชิปปี้เลยไง
นี่เรื่องน้องเลยชอบน้อง
ฉันเลือกออร่าเลยอ่ะ
อ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
และ ต้นเลย
เอาชิปปี้ชิปปา
คนนั้นเต้นโหดมาก <laughs> เฮ้ยดี
โอ้ยแฮมสเตอร์
เออ
ฉันเร็วอยู่นะ
แฮมสเตอร์เศร้า
ไอ้นี่โอเค
โอ้ย speed speed speed
เอานี่คือมีม speed เลย
คือเพลงมันเศร้าๆแล้วนะ speed ดูเศร้าๆก็เอาเลยอันนั้นแหละ
<laughs>
เอเลี่ยนดูหูยรอบนี้ถ้านายแพ้นะ เฮ้ยเอากดผิด
แต่ฉันก็ยังรอดอยู่ เฮ้ยอันนี้
ว้า
มีหมามีหมา
ย
มันคือมีหมาปากสั่นแต่ฉันกดวัวเฉยเลยโอ้
อ้าวกลายเป็นวัวปากสั่นซะแล้ว เฮ้ยเลือกทันเล
เอ
ผ่าน
ย
เนี่ยมีที่ฉันรู้จักอยู่และฉันที่โลแก้วอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอเลี่ยนนายไม่ค่อยเร็วนะว้ายจะโดดเฮ้ย
ไป
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
ตาลาเล่โร ตาลาล่า ดูดิเร็วมากนะ 0.95
เหมือนเริ่มมาแล้วเขากดทันทีเลยอ่ะ
ฉลามจะโดนแล้ว ใครว่าคนนี้ตอบไปก่อน
เออ <laughs>
โอเคซูเปอร์ไอดอล
อ้าวมาเลย
ซูเปอร์ไอดอล
โอ้ my god
เฮ้ยอันดับหนึ่งคู
ฉลามต่อไปอ่ะ
่
อันไหนอันแรกอะไม่นะ
รอบนี้อาจจะตายเลยอ่ะ
ต้องรอให้ฝั่งโน้นแบบตอบผิดอะแต่ดูเขาน่าจะไม่ผิดหรอกเขาดูโหดมาก
อ้าวเรียบร้อ
อ้าวยอมเล ย
ย
อ้าว no คนชนะคือคนนี้นะฮะเก่งมาก
เฮ้ยมาอยู่ในเมืองได้ไงเนี่ยเจ้ากวาง
มาไล่พวกเราทำไม
โอ้ยหยุดได้แล้วเฟ้
มาไล่พวกเราทำไม
ย หยุดหยุด
ไม่หยุด
หยุ ด
อะไรมีอะไร
ก็จะมาบอกพวกนายว่าถ้าสนใจเติม Robux กด game pass ซื้อรหัสไก่สุดเทพต้องที่นี่เลย DDEED SHOP มีเกมดังๆมากมายเช่น 99 คืนในป่า Steal a Brainrot พืชปะทะ Brainrot Fisch และเกมอื่นๆอีกมากมายราคาโดนใจและปลอดภัยต้องที่นี่เลย DDEED SHOP อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะพวกนายฉันขอไปหาลูกค้าคนใหม่ก่อน
เรามาช่วยกันเรามาช่วยกันโหวต easy คนโหดเขาโหวต hard กันแน่ไม่เอา hard ยากไป easy mode นะฮะ
お前はもう死んでいる。何？
โอเค เฮ้ยอันไหน
อันนี้ฉันเลือกตอบเพราะว่าฉันไม่รู้อยู่แค่มีมเดียวก็คือหมานาเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะทุกคนใครเคยเห็นบอกกันด้วยนะแต่ละมีมใครที่แบบสายมีมนี่น่าจะรู้จักทุกอันแหละดูทรง เฮ้ยอันไหนเฮ้ยอ๋อดีโอเค
โอ้ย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 
อันนี้ตอบว่าหนอนมันพิมพ์เลย
ถ้าฉันไม่เห็นหนอนมันเขียนอ้อยอ้อยอ้อยฉันก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือหนอน
Brr brr patapim, il
อี
ปาดาเป้ปาดาเป้
mio cappello è pieno di slime.
โอ้ยแล้วตอนนี้ฉันเป็นหัวแถวอ่ะพวกนายเริ่มธุรกิจใหม่
อุ้ยฉลาม
อุ้ยฉลามต่อไวสุด
แล้ว
ตอบไวจังเลยว่ามือไวมือทองมาก
อ่ะ
Never back down, never what?
เฮ้ยอันไหนอะไม่เคยเห็นอะโอ้โหผิด
เฮ้ย
Never back down.
โอ้ย Skibidi Skibidi
โอ้ Skibidi ที่ถูกลืมนะทุกคนฉันเนี่ยแฟน Skibidi
แฟนผัดไทยอะไรจะกว่าบ
แฟนพันธุ์ไทย
เรียบร้อยแย่แล้วฉันจะตายก่อนเพื่อนนะเนี่ย
ฮะโอ้โหร้องไห้
เสียง
อ๋อมี
โอ้โห
ร้องไห้เสียงร้องไห้
ร้องไห้มีร้องไห้ มีร้องไห้อะ
ฉันฟังไม่ออกฉันเผลอไปเลือกเช็คเฉยเลย <laughs> นี่
เฮ้ยโอ้
Stinky.
สติ๊กก
เอา
อันนี
ี
้
จำได้
ตอบแล้ว
ฉันตอบผิดโอ้โห
แม่
แมวน่าหล่อ
ตอบผิด
ซิกมาแมว เอ้ยโก
I am the Glub Glow Gabgala.
มันคือใครวะมีโอเคดาวเอาเลย
ฉันตอบว่าเสียหรือจะเชื่ออะไร
เฮ้ยแล้วต้องผิดอยู่คนเดียวโอ้ยเนี่ยไอ้
ว้ายเอเลียน
นี่อ้าวผิดเหรอ
เฮ้ยมิสเตอร์บีด
อ๋อตอบผิดไปตอบมันแรกเมซี่ไม่นะอย่าบอกฉันจะตามไม่เล่นไป ไม่
ฉันยังไม่ไปฉันยังอยู่
ไอ้ฉลามเนี่ยเป็นความหวังของเราในการขึ้น number one
โอเคเหมือนจะลิบหลีแหละตอนเนี้ย
ไม่หรอกมั้ง
ใช่โอกาสดูน้อยมากเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยครึ่งตัวอ้อยน
นั่นไงฉลาม
ตายแล้วอ่ะ
อ ตัวตีเศร้ามันหลังจากฉลามตายด้วย ไหนลองเปิดกล่องดูซิทุกคนมีกล่องให้เราเปิดเป็นยังไงเป็นอ๋อมันเป็นลายพื้นที่เราเหยียบสินะ ขอสีดำได้ไหมที่โอ้ได้สีน้ำเงินมาเริ่มจาก hard easy แล้วก็รอบสุดท้ายที่เราจะเล่นกันคือ medium ขอสักทีเฮ้อขอแบบมีอยู่ในหนักอ่ะ6 7อะไรเนี่ยฮะคุณเจ๊
โอ้ยตีเลย
โอ้นี่เลยเห็นแสงสว่างก็รู้เลย
โอ้ยเลยจะระดับหนึ่ง โอ้โหตอบอีกแล้วโอ้ยฉันว่าฉันไปอีกแน่เลย3 รอบติดแน่เฮ้ยนี่ซูมหน้าตัวเองเพราะกับมีมเลยเอ้ย
ดู
0.98 โอ้โห
โอ้ยแย่
นี่เมสซี่เลย
เมสซี่เมสซี่เมสซี่
เมสซี่เลี้ยงบอล โอ้ยโต
ไม่ถูก
โอ้ ตอบไม่ทันแหละ
มันคือ six seven เหรอเนี่ย
จะนึกว่าร้องซะอีกอ่ะ
โอ้นี่ไง 6 7 เนี่ยพูดอยู่นิดนึง
นึกว่าเสียงร้องไห้ตอนแรก
พวกเราผิดคู่เลยเจ้ากอบใช่
雪花飘飘，北风萧萧。
อันนี้เพียว
ไม่มีใครจีนแหละมีคนเดียวที่เป็นจีน
โอ้ยอันนี้กบเล่นราวของจริง
นี่ไส้มาเลย
ใส่มาแต่ไกลแย่
Sigma boy
คนนี่เลยซิกมาบอย
ซิกมาซิกมาบอยแย่
ฮะแมวฮะ
อ๋อแมวแมว
มีแมวมีแมว
อันไหนวะโอ้ยโอเค
เฮ้ย
โอ้ยมองภาพไม่ค่อยออกเลยภาพอะไรเนี่ย
ใช่ฉันรู้ว่ามันคือมีมที่มีคนเดินอะแต่ดูภาพไม่ออกเลย
อ๋อมันคือมีปูตินแต่มันเห็นแค่ครึ่งซีกของปูตินน่ะ นี
เฮ้
่
เฮ้ยเดียวแคทเดียวแคท
ยเนียนเค เราอาจจะตายพร้อมกันก็ได้นะเอเลี่ยน
ถ้าว่านายรอดอะฉลามน่าจะเป็นที่สาม ย
เฮ้ย
โอ้ย
ายแย่
โอ้โหยังรอดกันสักครู่
ยัง Windows AP
จะกลับ
อย่านะพวกนายอย่าตายทิ้งฉันไปนะจะกดดันนะยายเลยยาย
ว้า
นี่น้องสาว
ฉันอาจจะตายในรอบต่อไปนะเจ้ากบ
เออขอให้นายรอดนะเจ้ากบ
ไม่
เขาเขียนจุดจุด
โอ้ยอ๋อเลือกผิด no
เฮ้ยอันสองไหม
เอา
ไม่
มันคือสองอ่ะ
โอ้เป็นเลือก API Open Up เฉยเลย โอ้ยโอ้ no no เอาเป็นว่าทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะฮะหวังว่าจะชอบใครเป็นสายมีมใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องของมีมเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะแบบนี้จะได้รู้ว่าเราเป็นสายมีมตัวจริงไหมนะฮะไปแล้วทุกคน
เฮ้ยตายแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน